ารุเมืองโดยโอตือจารุเมืองครับประจำวันพุธที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คมเกียรติเพชรปตอหรือว่าคมเกียรติทอมโนธรรมรักษาเดิมนะครับเจอกับวิษณุพรสจต้อยแปดริ้ว มวยคู่นี้ต่อน้ำหนักกันสองปอนด์นะครับคมเกียรติหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครึ่ง ส่วนวิษณุพรครับมวยรุ่นน้องหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ครึ่งครับ กรรมการสัญญารัตนไพรวงศ์ครับ ยศร้อยตำรวจเอก เข่าดวลเข่าครับ เสียบซ้ายครับวิษณุพรครับ กระดูกมวยอยู่ที่ทางด้านของเจ้าคมเกียรติแน่ครับ แข้งซ้ายครับวิษณุพรเจอขวาของคมเกียรติ แข้งซ้ายครับเกียร์โอ้โห ปล่อยตัวยกสามมานี่เรื่องของราคาต่อรองนี่เสมอไหนเสมอกันนะครับคู่ขี้มากครับ หลังชั่งน้ำหนักเสร็จนี้คมเกียรติต่อ สามสอง นะครับ ต่อแพงเหลือเกินมวยยังไม่ขึ้นเวที เสียบซ้ายครับคมเกียรติครับวิษณุพรโต้ด้วยซ้ายครับก็ชกไปชกมานี่ชักจะเก่งขึ้นเหมือนกันนะครับวิษณุพรครับ คมเกียรติตีเข่าขวา เสียบซ้ายครับ แทงซ้ายมาครับวิษณุพรครับคมเกียรติยัดไส้เจอซ้ายของวิษณุพร เสียบซ้ายครับแม่รอจังหวะนี้แหละครับดึงล้มไปเลยครับ แข้งซ้ายเจอขวาโต้ครับ ถีบซ้ายอือหือกระโดดแทงเข่าซ้ายครับแต่ว่าคมเกียรติโต้ด้วยขวา หมดยกครับหมดยกครับ สำหรับศึกจารุเมืองก็เก็บค่าดูค่าชมได้ หกแสนห้าหมื่นเก้าพันห้าสิบ บาทชาวต่างชาติเก้าสิบแปดคนนะครับ ค่าดูชั้นสามก็สองร้อยเจ็ดสิบ ประวิตรก้องท้องสมุทรหรือว่าโอตือจารุเมืองจัดนะครับเอาละครับยกที่สี่ครับปล่อยตัวมาครับ คมเกียรติขยับต่อสิบเก้าครับ แต่ว่า วิษณุพรครับโต้ทุกลูก ประสานแข้งครับ ขวากับซ้าย ล็อกรัดตีอาชีพหลักก็เข่าเหมือนกันครับเจอซ้ายไปก่อนครับคมเกียรติโต้ด้วยขวา ยัดซ้ายแม่ เสียบซ้ายไป อ่าอาศัยเหลี่ยมครับ วิษณุพรเดิน แข้งซ้ายโอ้โหเตะสวยนะครับแต่ว่าจบไม่สวยเท่านั้นเองครับ คมเกียรตินี่ก็อุบลนะครับอุบลราชธานีครับ ตีเข่าขวาตีเข่าขวาครับเสียบซ้าย เด้งตีซ้ายครับเจอเข่าซ้ายซ้ายไปครับ มีช่วงเวลาที่ไม่น่าจดจำนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับทางด้านของคมเกียรติครับสิบสองไฟในรอบปีครับ แพ้หมดเลยครับภูธรนครบาลแพ้หมดเลยครับ ระยะหลังนี้ก็ ค่อยดีขึ้นมาครับ เอาละครับเข่าแรกเข่า แข้งซ้ายเจอขวาครับ ซ้ายมาครับวิษณุพร แม่เดินไปเข้าร่องแข้งซ้ายซะแล้ว คมเกียรติเจอซ้ายอีกแล้วครับโอ้โหเตะได้มันแข้งมากครับวิษณุพรง้าง เนี่ยแข้งขวาไปนี่ยก ยกบังได้หมดเลยครับ โอ้ไม่แน่ครับแบบนี้ครับมวยสนุกพลิกไปพลิกมาครับ ผลัดกันเดิน ผลัดกันรับ โยกเข้าไปครับเจอแข้งขวาขวามาครับ เปลี่ยนการ์ด เสียบซ้ายครับคมเกียรติ โอ้โห แม่สองแข้งนี้สวยครับเสียบซ้ายอีกทีหนึ่งครับวิษณุพรซ้ายครับโอ้โห ยัดไส้เข้าไปครับ คมเกียรติซ้าย หมดยกสี่ครับมาได้เอาปลายยกครับวิษณุพรครับรอเลยครับ สถานการณ์นะโอ้โหพลิกเลยครับ สามสองครับอยู่ที่วิษณุพรครับได้เปรียบครับ เป็นคมเกียรติแล้วครับที่เดินครับไม่มีทางเลือกแล้วครับ ซ้ายไม่ถึงครับวิษณุพรเจอขวาของคมเกียรติ ซ้ายมาเก็บอาวุธได้โอ้โหได้ขวาครับ อ้าขวาครับ อ่าเก็บอาวุธได้ครับวิษณุพรทางด้านของคมคมเกียรติ นี่ครับเตะไม่เข้าครับเจอเข่าซ้าย แข้งซ้ายสวยครับ เจอขวาโต้ แข้งซ้ายโอ้ลูกนี้เจอตัดล่างครับ หงายท้องลงไปเลยครับแม่ทรงมวยชักจะไม่สวยแล้วครับ พี่เลี้ยงนะบอกว่าไม่ต้องเดินนะครับทางด้านของวิษณุพรครับ แต่มันเสียไปเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องเอาคืนครับแม่สามสี่แข้งนี่เตะไม่เข้าเป้า โอ้เหลือเชื่อครับนี่มวยชิงดำนะครับแบบที่วิษณุพรได้เปรียบเล็กๆแข้งขวาครับคมเกียรติขวามาครับ เจอซ้ายคืน แข้งขวาครับโอ้สู้เหลือเกินครับวิษณุ แม้ว่าจะเดินจนแพ้นะครับแต่ว่าก็ถือว่าทำได้ดีนะครับทางด้านของวิษณุพรครับ แต่ว่าสุดท้ายก็แพ้แหละครับคะแนนออกมานี่เอกฉันท์นะครับ สามเสียงครับ ทางด้านของ คมเกียรติเอาชนะไปได้สี่สิบเก้าต่อสี่สิบแปด